สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Robotaxi หรือแท็กซี่ไร้คนขับกำลังเป็นเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ทั่วโลกจับตามอง โดยเฉพาะในจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ล่าสุดบริษัทสตาร์ทอัพยักษ์ใหญ่ 2 รายของจีน ได้แก่ Pony AI และ WeRide ได้เปิดตัวเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงอย่างเป็นทางการท่ามกลางความคาดหวังของนักลงทุน ว่าจะเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติในเอเชีย แต่การเปิดตัวกลับไม่เป็นไปตามที่หลายคนคาดคิด เพราะทันทีที่เริ่มซื้อขาย ราคาหุ้นของทั้งสองบริษัทกลับร่วงลงอย่างรวดเร็ว โดยหุ้นของ Pony AI ลดลงกว่า 11%ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาด ส่วน WeRide ร่วงลงประมาณ 8%ภายในวันเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการระดมทุนรวมกันกว่า 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นจำนวนมหาศาลสำหรับธุรกิจเทคโนโลยีในช่วงเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ด้านนักวิเคราะห์ต่างมองว่าการที่ราคาหุ้นตกลงทันที สะท้อนถึงความกังวลของนักลงทุน ต่อความสามารถในการทำกำไรของอุตสาหกรรมนี้ แม้เทคโนโลยีรถไร้คนขับจะดูน่าตื่นเต้นและมีศักยภาพสูง แต่ในความเป็นจริง ธุรกิจนี้ยังต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ทั้งในด้านการวิจัย พัฒนา ระบบเซ็นเซอร์ ปัญญาประดิษฐ์ และการทดสอบความปลอดภัย ซึ่งทำให้ต้นทุนต่อคันสูงมาก ขณะเดียวกันยังไม่มีโมเดลทางธุรกิจที่ชัดเจนว่าจะสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในระยะสั้นได้อย่างไร อีกปัจจัยหนึ่งคือการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดจีน เพราะมีบริษัทเทคโนโลยีหลายราย เช่น ไป่ตู้ และดีดี ที่พัฒนาเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติอยู่แล้ว ส่งผลให้ Pony AI และ WeRide ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลในการพิสูจน์ความแตกต่าง และความคุ้มค่าต่อการลงทุน นอกจากนี้การที่ทั้งสองบริษัทเลือกเข้าจดทะเบียนในตลาดฮ่องกงแทนที่จะเป็นตลาดสหรัฐ ก็สะท้อนถึงความระมัดระวังด้านกฎระเบียบ และความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างจีนกับตะวันตกอีกด้วย